สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .หก ทุกคนนะคะ กลับมาเจอกับครูกุ๊กอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรไปคะอ่ะเราเรียนเรื่องตัวการันนะคะ ไปหาความหมายคำศัพท์ให้คุณครูหรือยังอ่ะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ทำนะคะ นักเรียนสามารถเข้าไปทำได้นะคะ และสำหรับคลิปนี้มาดูว่าเราจะเรียนเรื่องอะไรกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ดู now นะคะ เขียนคำอักษรนำคนละห้าคำค่ะ เขียนคำอักษรนำคนละห้าคำนะคะจำได้ไหมเอ่ยว่าเราเรียนกันไปแล้วนะคะสำหรับอักษรนำนะคะ ต่อไปนะคะ Purpose นะคะ เราจะเรียนเรื่องการวิเคราะห์ความน่าเชื่อถือจากสื่อโฆษณานะคะ เพื่อให้นักเรียนสามารถวิเคราะห์ความน่าเชื่อถือจากการฟังและดูสื่อโฆษณาอย่างมีเหตุผลนะคะ เรื่องการวิเคราะห์ความน่าเชื่อถือจากสื่อโฆษณานะคะ ก่อนอื่นนะคะ นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้นะคะ ยาย่าอุรัสยา โฆษณาสินค้าอะไรบ้างนะคะ ยกตัวอย่าง สาม สินค้าด้วยกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ ยาย่าอุรัสยา โฆษณาสินค้าอะไรบ้างนะคะ ยกตัวอย่าง สาม สินค้าด้วยกันนะคะ สาม ชนิดด้วยกันนะคะ ลองดูซิว่า ยาย่าเนี่ย พี่ยาย่าอุรัสยาเนี่ยเขาโฆษณาอะไรบ้างนะคะ ซึ่งมันเยอะมากจริงๆนะคะนักเรียน ตอนที่คุณครูดูทีวีเนี่ยคุณครูก็จะลองนับดูนะว่า ยาย่าอุรัสยาเนี่ย มีโฆษณาไม่ต่ำกว่าสิบ ตัวเลยนะคะเรียนลองนับดูนะ ต่อไปนะคะ นักเรียนดูคลิปวิดีโอเรื่องการวิเคราะห์ความน่าเชื่อถือจากสื่อโฆษณานะคะ ไปดูซิว่าเขาจะมีวิธีการวิเคราะห์ความน่าเชื่อถือโฆษณาต่างๆว่าอย่างไรนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับครูปาพาเรียนภาษาไทยกันอีกเช่นเคย ขอบคุณสื่อการเรียนรู้จากสำนักพิมพ์พวค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กัน เรื่องการวิเคราะห์ความน่าเชื่อถือจากสื่อโฆษณา นักเรียนจะเห็นได้ว่าในปัจจุบันนี้ สื่อโฆษณามีให้นักเรียนพบเห็นมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสื่อจากทางโทรทัศน์ หรือทางออนไลน์ก็ตามค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูความหมายของโฆษณากันก่อนนะคะ โฆษณาก็คือการเผยแพร่ให้ประชาชนเห็น หรือทราบข้อความเกี่ยวกับสินค้าหรือบริการ เพื่อประโยชน์ในทางการค้า ซึ่งลักษณะของการโฆษณานะคะ ก็จะเป็นการเชิญชวน ชักจูงโน้มน้าวใจ ให้ผู้ที่อ่านผู้ที่ฟังหรือผู้ที่ดูเนี่ยคล้อยตามโฆษณานั้นๆค่ะ ซึ่งการฟังและการดูสื่อโฆษณานั้นนะคะ นักเรียนจำเป็นที่จะต้องรู้จักพิจารณาไตร่ตรองเนื้อหาของโฆษณาที่นำเสนอ โดยใช้ข้อมูลและเหตุผลประกอบ เพื่อวิเคราะห์ความน่าเชื่อถือนั่นเองค่ะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าในช่องทางโทรทัศน์ที่นักเรียนดูนะคะ ในปัจจุบันนะคะก็จะเห็นได้ว่าจะมีหลายๆโฆษณาหลายๆสื่อเลยเนี่ยจะมีแฝงเข้าไปในเนื้อหาของรายการนะคะ มีการให้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งโทรมาตอนนี้จะลดราคาเป็นพิเศษ หรือมีการโฆษณาสรรพคุณสินค้าเกินความจริงนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูนะคะลักษณะแนวทางในการวิเคราะห์ความน่าเชื่อถือจากสื่อโฆษณากันนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เราจะต้องดูว่าสินค้านั้นมีการให้ข้อมูล มีรายละเอียดของสินค้าหรือบริการครบถ้วนหรือไม่ เช่น คุณสมบัติ ราคา ความสะดวกสบายนะคะ ถ้าเป็นสินค้าประเภทเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆนะคะ นักเรียนก็จะต้องดูในเรื่องของส่วนประกอบในสินค้านั้นๆนะคะ วันผลิต วันหมดอายุนะคะ มีอย.ไหมนั่นเองค่ะ อย่างที่สองนะคะ ต้องไปดูคุณสมบัติของสินค้าหรือบริการนั้นเป็นอย่างไร แล้วเราจะต้องมีการมาวิเคราะห์ข้อดีข้อเสียว่าควรจะซื้อสินค้าหรือไม่ควรซื้อนั่นเองนะคะ คุณสมบัติเกินจริงไหมนะคะ แล้วถ้าเราซื้อเนี่ยเกิดข้อดีหรือข้อเสียอย่างไร อย่างที่สาม สื่อโฆษณานั้นเกินความเป็นจริงหรือไม่ ก่อให้เกิดความเข้าใจผิดหรือไม่นะคะ โดยที่เราดูเนื้อหาสินค้านะคะว่าเวลาที่เขาโฆษณาเนี่ยมันเกินผิดไปจากความเป็นจริงนะคะ เช่น ครีมบำรุงผิวทาวันนี้พรุ่งนี้ขาวนะคะ หรือผงซักฟอกนะคะ ใช้แล้วขาวสะอาดใสเหมือนซื้อใหม่ อันนี้ก็ถือว่าเกินความเป็นจริงเกินไปนะคะ อย่างที่สี่ก็คือไม่ขัดต่อศีลธรรม หรือเสื่อมเสียต่อประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงามนะคะ ก็ต้องดูเนื้อหาด้วยว่า สื่อโฆษณานั้นเนี่ยมีเนื้อหาที่ขัดต่อศีลธรรมหรือเสื่อมเสียต่อประเพณีไหมนะคะ ซึ่งถ้าเราศึกษาแล้วนะคะว่าเนื้อหานั้นนะคะไม่ขัดต่อศีลธรรมไม่เกินความเป็นจริงนะคะมีการบอกรายละเอียดคุณสมบัติราคาที่เหมาะสมมีการบอกวันหมดอายุวันผลิตมีอย.นะคะเราก็สามารถที่จะซื้อสินค้านั้นได้นะคะแนวทางดังกล่าวนี้ค่ะจะทำให้เราสามารถวิเคราะห์สื่อโฆษณานะคะว่ามีความน่าเชื่อถือมากเพียงใดเพื่อที่เราจะได้สามารถเลือกซื้อสินค้าที่มีคุณภาพหรือใช้บริการตามที่ต้องการได้นั่นเองค่ะ ทีนี้เราลองมาดูตัวอย่างสื่อโฆษณาที่เกินความเป็นจริงกันนะคะ อย่างแรกเลยนะคะลักษณะถ้อยคำที่เกินความเป็นจริงไม่สมเหตุสมผลเช่นอะไรนะคะเช่นโฆษณาหมู่บ้านอ่าอยู่หมู่บ้าน A จะมีความสุขทั่วทุกคนจะมีสุขเหมือนอยู่ในวิมานมีเพื่อนบ้านเลิศหรูโอ้โหเป็นยังไงคะดูเกินจริงไหมคะว่าถ้าอยู่หมู่บ้าน A แล้วเนี่ยจะมีความสุขทุกคนเลยเหมือนกับในวิมานเพื่อนบ้านก็แถมเลิศหรูอีกต่างหากอันนี้ก็รู้สึกว่าเกินจริงมากเกินไปนะคะ ยาสระผม B ใช้แล้วผมสวยเงางามภายในห้านาทีคำที่มีโฆษณาเกินจริงก็คือผมสวยเงางามภายในห้านาที แถมมีเสน่ห์ลึกล้ำอีกต่างหากนะคะ ต่อไปค่ะ ใช้ C จะมีผมใหม่สวยสดใสเยาว์วัยเหมือนลูกสาวโอ้โหโฆษณานี้เกินจริงมากเลยว่าถ้าใช้แล้วเนี่ยเยาว์วัยเหมือนลูกสาวเลยเด็กเกินไปใช่ไหมคะ แป้งดีช่วยให้ผิวหน้างามใสกระชากวัยถึงยี่สิบปีอ่าข้อความที่เกินจริงก็คือใช้แล้วกระชากวัยถึงยี่สิบปีกันเลยทีเดียวนะคะ ห้าง F ลดต่ำกว่าทุนให้คุณได้ช็อปสนั่นสุขสันต์ดังได้เปล่า โอ้โหอันนี้ก็เกินความจริงตรงที่ทำไมคะซื้อลดต่ำกว่าทุนแล้วเหมือนกับได้สินค้ามาได้เปล่าก็คือได้ฟรีๆอันนี้ก็เหมือนมีความรู้สึกว่าเกินจริงมากเกินไปนะคะ ต่อไปอย่างที่สองก็คือใช้ภาพเกินความเป็นจริงเพื่อดึงดูดความสนใจค่ะตัวอย่างการใช้ภาพเกินความเป็นจริงก็อย่างเช่น เมื่อเด็กที่ท่าทางเงื่องหงอยรับประทานสิ่งใดสิ่งหนึ่งเข้าไปแล้วเนี่ย เปลี่ยนอารมณ์ค่ะเป็นเหมือนกับซูเปอร์แมนมีกำลังวังชาคึกคักขึ้นมาทันควันหรือเหาะได้อันนี้ก็คือใช้ภาพเกินความจริงเหมือนกับ กินผลิตภัณฑ์นั้นไปแล้วนะคะจากที่หงอยๆขึ้นมานะคะมีกำลังเหมือนซูเปอร์แมนเหาะได้เลยอันนี้ก็ใช้ภาพเวอร์เกินจริงนะคะ อย่างต่อไปค่ะภาพเมื่อเคี้ยวหมากฝรั่งชนิดหนึ่งคู่รักชายหญิงที่กำลังโกรธกันหันกลับมาคืนดีกันเฉยเลยโอ้กินหมากฝรั่งนี้แล้วนะคะกลายเป็นว่าจากคนโกรธกันกลายเป็นคืนดีกันรักกันแบบนี้ก็รู้สึกว่าจะเกินความเป็นจริงมากเกินไปนะคะ ต่อไปภาพเด็กอายุน้อยมากแต่เก่งขึ้นมาทันทีนะคะโดยเฉพาะคิดเลขเนี่ยเก่งมากเลยเพราะว่ารับประทานอาหารเสริมชนิดหนึ่งขึ้นไปอันนี้ก็ทำให้คนดูเนี่ยเข้าใจผิดว่ากินอาหารเสริมชนิดนี้เข้าไปแล้วเนี่ยจะทำให้คิดเลขเก่งหรือว่ามีความฉลาดเรียนรู้ได้เร็วขึ้นมาทันทีอันนี้ก็ถือว่าเกินความจริงนะคะ ต่อไปค่ะภาพการสวมแว่นตาที่เปลี่ยนจากเด็กเป็นคนแก่เมื่อเปลี่ยนใช้แว่นตาที่โฆษณาจะดูอ่อนกว่าวัยหรือดูเด็กมากขึ้นนะคะอันนี้ก็ถือว่าไม่สมจริงนะคะใส่แว่นแล้วจะดูอ่อนกว่าวัยหรือว่าเด็กกว่าความเป็นจริงนั่นเองสุดท้ายนะคะเป็นภาพคนพูดโทรศัพท์นานมาก นะเพราะว่าค่าโทรถูกในช่วงลดราคาเป็นพิเศษนะคะซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยโทรศัพท์เนี่ยเขาก็จะเป็นโปรโมชั่นในการโทรใช่ไหมคะว่าโทรได้ฟรีกี่นาทีแต่ถ้าเกิดว่าโทรนานเกินจำนวนนาทีที่กำหนดเขาก็จะมีการคิดราคาเพิ่มนั่นเองนะคะอันนี้ก็ดูจะเกินความเป็นจริงมากเกินไปนั่นเองนะคะ สรุปค่ะการวิเคราะห์ความน่าเชื่อถือจากสื่อโฆษณานะคะอย่างมีเหตุผลก็จะทำให้นักเรียนเนี่ยสามารถเลือกซื้อสินค้าที่มีคุณภาพหรือใช้บริการได้ตามที่ต้องการอย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัยนะคะอย่างที่คุณครูนะคะได้แนะนำไปข้างต้นค่ะก่อนที่นักเรียนจะเลือกซื้อสินค้าอะไรนะคะนักเรียนไม่ควรที่จะดูแค่เพียงโฆษณาเพียงอย่างเดียวที่บอกว่าใช้แล้วดีใช้แล้วผิวขาวสวยหรือว่ามีการซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะนักเรียนจะต้องดูรายละเอียดในเนื้อหาของสินค้าและบริการนั้นด้วยนะคะว่าสินค้านั้นๆนะคะมีวันที่ผลิตวันที่หมดอายุนะคะมีการบอกส่วนประกอบสินค้าบอกสรรพคุณของสินค้าหรือไม่นะคะแล้วก็นักเรียนจะต้องเอามาประกอบโดยเฉพาะของที่เป็นเครื่องอุปโภคบริโภคเนี่ยจะต้องมีอย.นะคะถ้าเกิดว่านักเรียนนะคะเห็นว่าสินค้าใดนะคะไม่มีส่วนประกอบที่สำคัญต่างๆเหล่านี้หรือว่ามีการโฆษณาที่เกินจริงก็สามารถที่จะร้องเรียนสคบนะคะหรือร้องเรียนหน่วยงานที่คุ้มครองผู้บริโภคได้เช่นเดียวกันค่ะ และนี่นะคะก็เป็นเนื้อหาที่เราเรียนกันในวันนี้นะคะอย่าลืมว่าหลังจากที่เรียนจบแล้วนะคะนักเรียนเข้าไปทำแบบทดสอบจาก Google Form กันด้วยสำหรับวันนี้คุณครูลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
โอ้ คุณจะดูดีภายใน ห้า นาทีเพียงคุณใช้ two in one for good body
โอ้ พระเจ้าจอร์จมันยอดมากเลยค่ะ ดูสิคะดิฉันใช้ไม่ถึงสามนาที หุ่นดิฉันปิ๊งปังขึ้นมาทันทีเลยค่ะ
ใช่แล้วครับ เพียงคุณโทรหาเราภายในสิบนาที รับไปเลยรองเท้าวิ่งนุ่มเท่สบาย
เออด็อกเตอร์คะ ผู้คนส่วนใหญ่หันมาใส่ใจดูแลสุขภาพมากขึ้นนะคะ ตอนนี้มีผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพออกมาหลายรูปแบบ จินนี่รู้สึกเป็นห่วงผู้บริโภคเหมือนกันค่ะ กลัวจะถูกหลอกนะคะ
อืม ใช่ ผมก็เป็นห่วงเหมือนกัน ดีแล้วที่จินนี่เปิดประเด็นขึ้นมา ลองใช้ออยเอิร์ธลองสำรวจดูหน่อยสิ โอ วาย ซิก
ที่บ้านคุณเลดี้คลองเตยมีใครไม่ทราบถือกระเป๋ายืนอยู่ไม่น่าไว้วางใจผมจะเอ็กซเรย์กระเป๋าดู โอ้โหผลิตภัณฑ์เสริมอาหารทั้งนั้นไม่มีอย.ด้วย
ได้เวลาปฏิบัติการแล้ว
คุณพี่คะ วันนี้ดิฉันมีผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพนำมาเสนอหลากหลายรูปแบบค่ะ มีทั้งเพื่อความสวยงาม หรือแม้แต่รักษาโรคก็มีนะคะ
อุ๊ย จริงเหรอคะ แหม ฟังดูน่าสนใจดีนะคะ
นี่ค่ะ อันนี้นะคะ เมื่อคุณพี่รับประทานแล้วจะช่วยให้ร่างกายมีน้ำมีนวลผิวพรรณเปล่งปลั่งรักษาฝ้าตกกระคืนความยืดหยุ่นผิวหนังกระชับลดรอยเหี่ยวย่นหมองคล้ำ
ใช้แล้วเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะ เดี๋ยวก่อน อย่าหลงเชื่อโฆษณาเกินจริง ข้อความเมื่อสักครู่นี้เป็นเพียงบางส่วนที่เป็นโฆษณาเกินจริง ยังมีอีกเยอะ เช่น การค้นพบใหม่ รักษาได้อย่างมหัศจรรย์
สูตรลับ
สร้างความร้อน เปลี่ยนไขมันที่สะสม ให้เป็นไขมันที่ละลายได้ จุดกระตุ้นความหิว
แต่ก่อนเคยออกกำลังกายและควบคุมอาหาร รู้สึกหงุดหงิดและเหนื่อย แต่น้ำหนักลดลงไม่มากจึงเลิกไป ตั้งแต่รู้จักผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวเนี้ยทำให้น้ำหนักลดจาก หกสิบห้า กิโลกรัมเหลือแค่ สี่สิบแปด กิโลกรัม ในเวลา สอง เดือน ร่างกายไม่โทรม กล้ามเนื้อกระชับไม่หย่อนยาน
เป็นโรคมะเร็ง ตั้งแต่กินผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวนี้ทำให้อาการดีขึ้น
และนี่คือตัวอย่างของการโฆษณาเกินจริง อย่าหลงเชื่อง่ายๆนะ
ที่สำคัญ เวลาซื้อผลิตภัณฑ์เสริมสุขภาพ ควรสังเกตดูเครื่องหมายอย.และเครื่องหมายที่ผ่านการอนุญาตโฆษณาจากอย.และขอดูใบอนุญาตตัวแทนขายตรงด้วย เออ แล้วนี่ตัวเองมีใบอนุญาตหรือเปล่าจ๊ะ
มันมันมันไม่มีจ้า
คุณเป็นส่วนหนึ่งของชมรมคนรักสุขภาพกับอย.แล้วนะครับ อยากรู้เรื่องสุขภาพ นึกถึง โอ อาร์ วาย โอ อาร์ ดอท คอม
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปวิดีโอ นักเรียนพอจะเข้าใจไหมคะว่าการวิเคราะห์ความน่าเชื่อถือจากสื่อโฆษณาเนี่ยเขาจะจะสื่อถึงอะไร อ่า ต่อไปค่ะ นักเรียนฟังครูอธิบายเพิ่มเติมเรื่องการวิเคราะห์ความน่าเชื่อถือจากสื่อโฆษณานะคะ การวิเคราะห์ความน่าเชื่อถือจากสื่อโฆษณานะคะ ความหมายของความน่าเชื่อถือและสื่อ จะหมายความว่าอย่างไรไปดูกันเลยค่ะ ความน่าเชื่อถือนะคะหมายถึงสิ่งที่แม่นยำ ทำซ้ำได้อย่างถูกต้องในทำนองเดียวกัน สิ่งที่ทำได้คงเส้นคงวาไม่ผิดพลาด ไปจากเดิมซึ่งจะส่งผลต่อความน่าเชื่อถือนะคะสำหรับสื่อนะคะคือช่องทางที่ใช้ติดต่อหรือเชื่อมต่อถึงกันเป็นตัวกลางในการส่งสารส่งเนื้อหาไปยังผู้รับสารนะคะนี่คือความหมายนะคะ เรามาดูประเภทของสื่อที่ฟังกันนะคะหนึ่ง สื่อประเภทข่าวคือสื่อที่มีการถ่ายทอดหรือนำเสนอเรื่องราวที่เกิดขึ้นใหม่ๆเรื่องที่กำลังอยู่ในความสนใจณขณะนั้นเรื่องที่ได้ยินมาทั้งที่เป็นข้อเท็จจริงหรือข่าวลือนะคะ สองนะคะสื่อบันเทิงคือสื่อที่เน้นนำเสนอความบันเทิงเป็นหลักไม่ได้ให้ความสำคัญในเรื่องข้อเท็จจริงหรือข้อมูลมากเราจะเห็นการผลิตสื่อบันเทิงในรูปแบบรายการละครซีรีส์หรือภาพยนตร์ ให้คนที่รับชมได้ความสนุกเพลิดเพลินใจนะคะ สามนะคะสื่อโฆษณาคือสื่อที่ใช้ในการนำเสนอสินค้าโปรโมทสินค้าและบริการมุ่งเน้นการโน้มน้าวใจหรือชักจูงใจเพื่อกระตุ้นให้คนที่มีความต้องการซื้อมากขึ้นนะคะ สี่ สื่อออนไลน์นะคะคือสื่อที่ใช้รูปแบบการนำเสนอบนโลกออนไลน์ ใช้การเข้าถึงด้วยอินเทอร์เน็ต ผ่านเว็บไซต์เบราว์เซอร์หรือแอปพลิเคชัน เข้าถึงข้อมูลได้ง่ายรวดเร็วและมีเนื้อหาหลากหลายนะคะ ต่อไปนะคะวิเคราะห์ลักษณะของสื่อ ที่มีความน่าเชื่อถือนะคะหนึ่ง มีเนื้อหาที่สมเหตุสมผล มีแหล่งอ้างอิงชัดเจนสามารถตรวจสอบได้นะคะสอง เป็นสื่อที่มีความทันสมัยควรระบุว่ามีการเผยแพร่เมื่อใด มีการแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงอะไรหรือไม่นะคะ สามนะคะสำนวนภาษาที่ใช้ต้องมีความเข้าใจง่าย ให้ข้อมูลชัดเจนไม่ได้มีลักษณะไปทางชวนเชื่อหรือทำให้ผู้รับสารเข้าใจคลาดเคลื่อนนะคะ สี่ ถ้าหากเป็นเนื้อหาหรือสื่อประเภทข่าว ต้องมีการลำดับเนื้อเรื่องอย่างเป็นขั้นเป็นตอนนะคะ เรียงลำดับตั้งแต่ต้นจนจบได้อย่างเข้าใจ ไม่ปิดบัง อำพราง หรือบิดเบือนข้อมูลข่าว ต้องสามารถบอกเวลาและสถานที่ได้อย่างถูกต้องแม่นยำนะคะ ห้า นะคะ หากเรื่องนั้นมีการแสดงความคิดเห็นประกอบให้เราพิจารณาไตร่ตรองตามความเป็นจริงและไม่เอนเอียงไปทางใดทางหนึ่ง เชื่อตามหลัก และเหตุผลอันเป็นที่ยอมรับและน่าเชื่อถือจริงๆนะคะ หก แยกแยะให้ได้ว่าจุดประสงค์ของสื่อนั้นสร้างขึ้นมาเพื่ออะไร เป็นสื่อประเภทใด โฆษณาหรือข่าวสารนะคะ อ้าว ต่อไปนะคะ ก่อนที่เราจะไปคุยเรื่องใบงานกันนะคะ สำหรับการวิเคราะห์ จากสื่อโฆษณานั้นนะคะ เดี๋ยวถ้านักเราเปิดเทอมเราจะกลับมาเรียนเรื่องนี้กันอีกหนึ่งครั้งนะคะ เราก็จะทำงานกลุ่มด้วยกันนะคะ คุณครูจะมีสินค้า หลายๆประเภทมาให้นักเรียนวิเคราะห์นะคะ ว่ามัน เป็นยังไงนะคะ เราจะทำงานกลุ่มร่วมกันนะคะ แต่สำหรับในคลิปวิดีโอนั้นนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนทำใบงาน Cause and Effect นะคะ หัวข้อจะเป็นอย่างไรถ้าหากนักเรียนเลือกสินค้าที่ไม่ได้คุณภาพมาบริโภคนะคะ มาดูซิว่าถ้านักเรียนเลือกสินค้าที่ไม่ได้คุณภาพเนี่ยมาบริโภคเนี่ยนักเรียนจะ เป็นยังไง มีผลกระทบอย่างไร ใครได้รับผลกระทบบ้างนะคะ ไปดูตัวอย่างใบงานกันค่ะ อ่ะ ตัวอย่างใบงานนะคะ ตัวอย่างรูปแบบของใบงาน Cause and Effect นะคะ มันก็จะมีเหตุแล้วก็ ผล ผลก็คือผู้ได้รับผลกระทบนะคะ มันเป็นยังไง คนที่ได้รับผลกระทบนะคะ นี่คือรูปแบบนะคะ อันนี้ก็คือรูปแบบนะคะ อาจจะมี มีเหตุทำให้เป็นแบบนี้ สาเหตุมาจากอะไรนะคะ โรคอ้วนเนี่ย สาเหตุมาจากอะไรนะคะ ได้รับผลกระทบอย่างไรนะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างคำถามแล้วก็ผู้ได้รับผลกระทบนะคะ ถ้าครูวิชาเกษตรให้นักเรียน เลี้ยงกบนะคะ หมายถึงเลี้ยงกบในโรงเรียนจะมีผลอย่างไรนะคะ ก็จะมีใครบ้างที่ได้รับผลกระทบนะคะ มีผลกระทบอย่างไร นะคะ สมมุติว่า ถ้าครูวิชาเกษตรให้นักเรียนเลี้ยงกบในโรงเรียนจะมีผลอย่างไรนะคะ ใครบ้างที่ได้รับผลกระทบ นักเรียนคิดว่าใครบ้างคะที่ได้รับผลกระทบ ก็อาจอย่างเช่นอาจจะเป็นครู อาจจะเป็นตัวนักเรียนเอง หรืออาจจะเป็นตัวผู้ปกครองเอง และทั้งสามท่านเนี่ยเขาได้รับผลกระทบอย่างไรนะคะ นี่ก็คือตัวอย่าง ใบงาน Cause and Effect นะคะจะเป็นอย่างไรถ้านักเรียนเขียนภาษาไทยไม่ถูกต้องนะคะนักเรียนเห็นไหมคะใบงานว่า ใครที่ได้รับผลกระทบบ้างก็จะมีตั้งแต่นักเรียนมีผู้ปกครองมีครูแล้วก็มีโรงเรียนนะคะนักเรียนได้รับผลกระทบอย่างไรผู้ปกครองได้รับผลกระทบอย่างไร ครูได้รับผลกระทบอย่างไรแล้วก็ทางโรงเรียนเนี่ยได้รับผลกระทบอย่างไรอ่าลองคิดดูซิ อ่าสำหรับ ตัวอย่างใบงานในหน้านี้ก็คือถ้าทุกคนในโรงเรียนนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตอ่านี่คือคำถามนะคะใครบ้างที่ได้รับผลกระทบ ก็มีครูมีนักเรียนมีโรงเรียนนะคะครู ได้รับผลกระทบคือมีได้อะไรบ้างนักเรียนได้ทำอะไรบ้างเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของเราบ้างนะคะ ต่อไปนะคะ ทำใบงาน Cause and Effect นะคะหัวข้อจะเป็นอย่างไร ถ้านักเรียนเลือกสินค้าไม่ได้คุณภาพมาบริโภคนะคะเรียนคิดว่าใครจะได้รับผลกระทบบ้างจากการที่เรียนเลือกสินค้าที่ไม่ได้คุณภาพ แล้วคนที่ได้รับผลกระทบเนี่ยเขาได้รับผลกระทบอย่างไร นะคะอาจจะเป็นตัวนักเรียนเองอาจจะเป็นพ่อแม่อาจจะเป็นครูและทั้งสามท่านนี้เขาได้รับผลกระทบอย่างไรนะคะนักเรียนสามารถออกแบบในการทำใบงานเองได้ทั้งหมดเลยนะคะ รูปอะไรก็ได้นะคะเนี่ยรูปปลาก็ได้รูปสัตว์รูปผลไม้อะไรก็ได้นะคะอย่าลืม บอกคุณครูมาด้วยตกแต่งให้สวยงามนะคะ ต่อไปนะคะ Reflective Thinking นะคะนักเรียนชอบอะไรมากที่สุดจากการเรียนเรื่องการวิเคราะห์ความน่าเชื่อถือจากสื่อโฆษณานะคะนักเรียนชอบอะไรมากที่สุดจากการเรียนเรื่องการวิเคราะห์ความน่าเชื่อถือจากสื่อโฆษณานะคะนักเรียนเขียนบอกคุณครูมาด้วยนะคะว่านักเรียนชอบอะไรบ้างนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ต้องขอขอบคุณ นักเรียนที่ตั้งใจเรียนเป็นอย่างดีนะคะเรามารอดูว่าคลิปหน้าเราจะเรียนเรื่องอะไรบ้างนะคะสำหรับคลิปนี้คุณครูก็ต้องไปแล้วสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
วันนี้พร้อมแล้ว แล้วเธอน่ะพร้อมหรือยังที่จะได้ฟังเป็นเรื่องสำคัญเข้าใจไหม